สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า ส่อง ความหวาดกลัว นะของศัตรูผู้คิดร้ายกับคุณนะคะ ศัตรูคนนั้นเขาจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขากำลังจะหวาดกลัวเรื่องอะไรสมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ นึกถึงใบหน้าของคนที่เขาเป็นศัตรูของคุณหรือว่าคนที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณนะคะ Mercury คนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอคอเรียส ราศีกุมธาตุลมพลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะเทรัส ราศีพฤษภธาตุดินแล้วก็เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ มูลราศีมีนราศีกรกฎนะตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณมี15 22 2 18 5 24 11 แล้วก็14นะคะเรามาส่องความหวาดกลัวความวิตกกังวลใจของศัตรูของคุณที่ทำให้เขารู้สึก กินไม่ได้นอนไม่หลับนะกระส่ายกระสับนะตอนนี้นะคะซึ่งตัวคุณอาจจะไม่รู้เลยนะคุณอาจจะเห็นเขายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะไปทำงานทุกวันนะคะ แต่สิ่งที่อยู่ในใจของเขาสิ่งที่เขาหวาดกลัวนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาส่อง ใจที่หวาดกลัวของศัตรูของคุณกันดีกว่านะคะว่า พลังงานศัตรูของคุณเป็นใครบ้างมาดูสิ ขอส่องดูพลังงานของศัตรูที่คุณคิดถึงหน่อย แปดคทา พลังงานของศัตรูของคุณเหมือนกับเขาน่าที่จะมีการ เรียกว่ามีการพูดมีการติดต่อสื่อสารหรือว่ามีการ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่มันเหมือนกับว่า มีความขัดแย้งต่อเพื่อนร่วมงานสังคมรอบข้างนะคะมันเหมือนกับ เรียกได้ว่า คือมันอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันมาจากการทำงานหรือว่าความคิดเห็นอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็มันมาจากอดีตด้วยแหละนะคะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมของเขาที่อาจจะทำกับคุณก็ได้นะคะณตอนนี้เวลานี้ เขากำลังเจอวิบากกรรมนะคะเรียกว่าวิบากกรรมเนี่ยจะมาเร็วกว่าเพื่อนนะคะเป็นในเรื่องของ การพูดนะ การทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าทำให้ใครคนใดคนหนึ่งนะต้องเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน นะคะ พลังงานของคนคนนี้น่าที่จะเหมือนกับมีการพูดหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะให้ตัวคุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานหรือว่านะทำกรรมไว้กับคนอื่นก็ได้ หรือว่าพูดนะแล้วก็ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนะคะแล้วก็ทำให้อับอายขายขี้หน้านะ จนรู้สึกว่านะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วทำงานที่นี่ไม่ได้แล้วเพื่อนสังคมรอบข้างนะคะ เกลียดชังหรือว่านะมองในแง่ลบอะไรเงี้ยนะซึ่งศัตรูคนนี้นะซึ่งอาจจะมีผลกับคุณด้วยก็ได้นะคะในเรื่องของการทำงาน เป็นคนที่ชอบพูดขัดใจ ขัดคอขัดขวางนะคะพูดให้คุณไม่สบายใจบั่นทอนจิตใจของคุณหรือว่านะพูดทำให้คนอื่นๆนะรู้สึกแย่หรือว่านะมีการ เรียกว่าเสี้ยมคนอื่นให้ทะเลาะกันนะศัตรูของคุณคนนี้เรียกว่าเหมือนกับว่าอาจจะเป็นนิสัยของเขาก็ได้นะคะ ซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีผลกระทบต่อ การอยู่ในสังคมที่ทำงานของคุณเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าศัตรูคนนี้อาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เหนือกว่าคุณนะแล้วใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีต่อคุณด้วยก็ได้และคนอื่นๆเรามาดูกันว่า สิ่งที่เขาหวาดกลัวนะคะเรื่องที่ศัตรูของคุณ หวาดกลัวนะคะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะสิ่งที่เขากลัวอยู่ตอนนี้เวลานี้ เรามาส่องใจเขานะคะ ความกลัวของเขา สิ่งที่ศัตรูของคุณคิดแล้วก็หวาดกลัวอยู่ตอนนี้เวลานี้เขากลัวแล้วก็เขาคิดเรื่องอะไร เรื่องที่หนึ่งนะ The Hermit เขากำลังมีการสังเกตนะคะหรือว่ามีการที่แบบเฝ้าส่องเฝ้าดู นะ พฤติกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะมันอาจจะเหมือนกับว่าเป็นพฤติกรรมของเขาเองก็ได้ นะคะซึ่งเขาอาจจะทำไว้ในอดีตอะ แล้วเขากลัวว่า พฤติกรรมของเขาคำพูดของเขานะคะ มันจะถูกเปิดโปง นะเพราะว่าเขา ไปทะเลาะนะหรือว่าไปมีปากไปมีเสียง กับคนที่เหมือนกับว่าคนที่เขาไปเล่านะเรื่องราวอะไรบางอย่างให้ฟังอะประมาณเนี้ยคือเขาอาจจะเหมือนกับว่าไปแอบพูดไปแอบนินทา เรื่องของใครบางคน ให้เพื่อนคนนี้ฟัง แล้วอยู่มาวันหนึ่งเขากับเพื่อนคนนี้ทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันแล้วกลัวว่าเพื่อนคนนี้สังคมกลุ่มนี้จะแพร่งพรายหรือว่าพูดความลับที่เขาเคย พูดในอดีตอะนะคะให้คนอื่นรู้นะคะคือกลัวความผิดของตัวเองนั่นแหละตัวเองเป็นคนที่แบบไปพูดไปเสี้ยมไปนินทาคนนั้นคนนี้นะสุดท้ายแล้วก็กลัวว่าไอ้คนที่มาทะเลาะกันเนี่ยกลุ่มนะกลุ่มที่รู้เรื่องของเขาเนี่ยนะคะจะมาแพร่งพรายจะมาพูดนะคะทำให้เขาขายหน้านะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเขากลัวตรงนี้มากเลยอะกลัวไอ้คนเนี้ยมันจะไปพูดนะสิ่งไม่ดีแล้วก็เหมือนกับทุกคนจะพลอยหันมาเกลียดเขาไม่ชอบเขานะคะ หรือว่ามองเขาในแง่ลบๆอาจจะไม่มีหน้าอยู่ในสังคมนั้นก็ได้นะคะนี่แหละสิ่งที่เขากลัว และเรื่องที่สองนะสิ่งที่ศัตรูของคุณกลัวมากๆนะ คือมันมีในเรื่องของความอึดอัดความไม่สบายใจมากๆเลยนะคะเป็นในเรื่องของปัญหาการงาน นะคะปัญหา เรียกว่ามันเป็นในเรื่องของภาระต่างๆนะความเหน็ดเหนื่อยความรับผิดชอบ นะคะสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบหรือว่ารายได้ที่เขาหามาได้นะมันเหมือนกับว่าเรียกว่า มันจะพอถึงสิ้นเดือนไหมเนี่ยอารมณ์นี้ นะอารมณ์ที่แบบเหมือนรายได้หรือว่า เงินเดือนนะหรือว่าโบนัสที่เขาต้องการจะได้เนี่ยมันจะได้ไหมเนี่ยมันจะพอไหมเนี่ยแล้วได้มาเนี่ยจะพอค่าใช้จ่ายไหมอารมณ์นี้อารมณ์ที่มีภาระหน้าที่รับผิดชอบเยอะนะค่าบ้านรออยู่ค่ารถรออยู่นะคะโบนัสที่ได้เนี่ยจะพอไหมปีหน้าจะใช้หนี้หมดไหมหรือว่าอะไรยังไงนะเพราะว่าสิ่งที่เขากลัวคือแบบโบนัสได้มาเนี่ยมันจะได้อย่างที่กำหนดไว้ไหมเนี่ยคิดตังไว้แล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายรออยู่นะคะนี่คือสิ่งที่เขากลัว ถ้าไม่พอตามเป้าเนี่ยจะหาที่ไหนอารมณ์นี้เลยนะคะ และสิ่งที่เขากลัวตอนนี้เขาคิดมากคิดเยอะนะคะ คือกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยกับการที่จะมีการ เปลี่ยน จะ เรียกว่าหน้าที่จะสามีภรรยาหรือว่าคนรักของเขา หน้าที่จะมีการเปลี่ยนที่ทำงาน หรือว่านะคะ เขากับสามีของเขาเนี่ยนะมีการแยกย้ายกันอยู่นะสามีอาจจะต้องไปทำงานนะที่อื่นไปอยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ตามตำแหน่งนะคะอาชีพที่เขาทำรู้สึกว่าต้องเดินทางไกล ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดแล้ว กลัวว่า สามีหรือว่าคนรักนะที่เดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดเนี่ยจะนอกใจจะแปรเปลี่ยนไปเป็นคนอื่นจะมีกิ๊กจะมีกั๊กอะไรเนี่ยคือเครียดมากเลยหรือว่าอาจจะย้ายกะอาจจะเปลี่ยนกะอะไรก็ได้นะรู้สึกว่าตัวเขากับสามีคนรักของเขาเนี่ยคือแบบคือมันต้องแยกย้ายกันไง หรือว่าเหมือนกับว่า มีในเรื่องของการที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ อยู่คนละกะ อยู่คนละบ้าน อยู่คนละที่ทำงานนะ แล้วก็รู้สึกว่าสามีจะต้องไปเจอผู้หญิงอื่น หรือว่าไปเจอคนอื่นนะคะ กลัวสามีนอกใจเนาะ และ สิ่งที่ศัตรูของคุณกลัวตอนนี้เขาปฏิเสธไม่ได้เลยนะ กับในเรื่องของผล การกระทำของเขาเนี่ยแหละนะคะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของ สิ่งที่เขาเหมือนกับว่า ทำลงไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ รายจ่ายต่างๆที่เขาทำลงไปแล้ว เพราะว่าความประมาทเลินเล่อในการใช้ชีวิตของเขานะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของภาระต่างๆ หนี้สินต่างๆ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่มันเหมือนกับว่าคือใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สุดท้ายแล้วนะ ต้องมานั่งคิดเครียดคิดมากคิดเยอะ เพราะว่าเหมือนกับว่ามีรายจ่ายเข้ามารออยู่นะ อาจจะมีการที่ F นั่น F นี่สั่งของโน่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่านะอยากได้หมดทุกอย่างเลยนะ พอเหมือนเงินเดือนออกโบนัสออก โอ้โห ค่าใช้จ่ายรออยู่เต็มไปหมดเลย จะพอไหมเนี่ย จะพอจ่ายไหมเนี่ย หรือว่าไม่รับโทรศัพท์ดีนะคะ ประมาณนี้เลยเหมือนซื้อของสั่งของมาเยอะแยะนะ แล้วโบนัสออกเงินเดือนออก จะพอจ่ายเขาไหมอารมณ์นี้สิ่งที่เขากลัวนะคะ และ สิ่งที่ศัตรูของคุณกลัว The Lover The Moon เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะคะ เป็นประมาณที่ น่าที่จะมีในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่ระหองระแหงอะความวิตกกังวลใจ กลัวว่านะสามีคนรักเนี่ยคือไปทำงานที่อื่นนะคะ เรียกได้ว่าอาจจะมีในเรื่องของ ความสงสัยนะว่าสามีหรือว่าคนรักของเขาอะนะคะ แอบมีกิ๊กแอบปันใจให้กับคนอื่นหรือเปล่าอารมณ์เนี้ยนะคะ อารมณ์หวาดระแวงนะคะ ชีวิตครอบครัวเหมือนไม่มีความสุข เหมือนสามีของเขาคนรักของเขาอาจจะเจ้าชู้ หรือว่านะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็มีความวิตกกังวลใจนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะทะเลาะกันนะกลัวว่าจะมีการแบบ เลิกราหรือว่าแยกทางกันนะคะ สิ่งที่เขากลัวเนาะ และสิ่งที่เขากลัวนะศัตรูของคุณมีการเหมือนกับ ขอความช่วยเหลือนะคะหรือว่ามีการ เรียกว่าลงทุนหรือว่าไปขอสินเชื่ออะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการ ซื้อสิ่งของนะซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรที่มันเป็นทรัพย์สมบัตินะคะมีการไปขอสินเชื่อเครดิตต่างๆแล้วนะยังไม่ได้รับการอนุมัตินะคือแบบต้องการเงินด่วนทันใจเร็วมากนะคะเพราะว่าไม่ไหวแล้วภาระต่างๆเนี่ยคือแบบต้องการเอามาหมุนก่อนไงนะคะ แล้วนะคะก็กำลังจะรอคำตอบอยู่นะไม่รู้ว่าจะได้รับการอนุมัติหรือเปล่านะคือแบบอยากจะซื้อบ้านอยากจะได้บ้านนะคะอยากจะได้ทรัพย์สินเงินทอง นะคะเรียกว่าเหมือนกับว่า เชิดหน้าชูตาตัวเองนะคะเหมือนอยากจะเหมือนกับ เรียกว่ากู้เงินซื้อรถนะคะจะขับรถไป บ้านเกิดนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคือเหมือนกับว่าขอสินเชื่อยื่นสินเชื่อนะคะแต่อาจจะยังไม่ได้รับคำตอบนะคะสิ่งที่เขากลัวว่าจะไม่ได้รับการอนุมัติ และนะสิ่งที่ศัตรูของคุณกำลังกลัวอยู่นะคะ Knight of Swords in Reverse นะคะ เขารู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ย น่าที่จะ เหมือนมีในเรื่องของ การตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าการพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะที่แบบ กลัวเพื่อนๆจะไม่เชื่อ นะคะกลัวเพื่อนๆจะไม่เชื่อว่าเขารวยนะคะเขามีทุกสิ่งทุกอย่างประมาณเนี้ย เหมือนอาจจะเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่เงินขาดมือนะคะหรือว่าสิ่งที่เขาพูดไปกับเพื่อนๆเนี่ยนะคะ มันจะไม่มีไม่เป็นความจริงเนี่ยอาจจะเคยพูดบอกว่าเนี่ยฉันน่ะมีรถมีบ้านมีทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของมากมายอะไรเงี้ยเป็นการพูดโอ้อวดนะไปกับเพื่อนๆแต่อาจจะยังไม่มีนะคะหรือว่าอาจจะเคยมีแต่ว่าขายไปแล้วอะไรเงี้ยคือกลัวเพื่อนจะมารู้ความจริงว่าเฮ้ยตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีในเรื่องของทรัพย์สมบัติเงินทองหรือว่าไม่มีในเรื่องของ ชื่อเสียงความสำเร็จอะไรเลยตอนนี้คือแบบ เรียกว่า The Star in Reverse อะนะคะไม่ได้รับ การชื่นชมไม่ได้รับการตอบรับไม่ได้รับในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จเลยหรือว่าเขาอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเกี่ยวกับงานอาชีพเสริมของเขาก็ได้แต่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้รับชื่อเสียงนะคะ ยังไม่มีชื่อเสียงยังไม่มีในเรื่องของรายได้เข้ามาเนาะแต่บอกเพื่อนว่าได้แล้วได้แล้วนะเพื่อนก็ถามว่าเอามาดูซิไหนได้กี่บาทอะไรเงี้ยอย่างเช่นบางคนบางท่านคือแบบอาจจะทำคลิปนะโซเชียลต่างๆแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันกำลังจะได้ตังค์แล้วนะเพื่อนก็ถามว่าได้หรือยังได้หรือยังได้แล้วได้แล้วเพื่อนบอกเอามาดูซิ ก็นะคะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะคะประมาณนี้เนาะก็โกหกไปเรื่อยเปื่อยเนาะ แล้วก็สิ่งที่ศัตรูของคุณกลัวคือสิ่งที่เขารอคอยอยู่อะ น่าจะเป็นในเรื่องของการที่หลุดพ้นออกจากความทุกข์ทั้งหมดอะ จะเป็นในสิ่งที่เขาพูดนะคะจะเป็นในสิ่งที่เขาอวดอ้างนะคะสิ่งต่างๆที่เขามี นะคะแต่ทุกคนก็เหมือนกับว่ารอดูอยู่ว่าเขามีจริงหรือเปล่าเขารวยจริงหรือเปล่าเขาสำเร็จจริงหรือเปล่าเขามีความสุขจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็คอยจับตาดูอยู่นะคะว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยนะคะไหนรวยเอามายืมหน่อยซิไหนรวยเอามาดูหน่อยซิไหนได้แล้วเหรอเอามาดูหน่อยซิอะไรเงี้ยกลัวทุกคนจะรู้ความจริงเพราะว่าเขาโกหก นะคะทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของความอวดร่ำอวดรวยอวดมีอวดสรรพคุณของตัวเองนะคะอวดความดีของตัวเองนะกลัวคนอื่นเขาจะรู้ความจริงว่า ตัวคนนี้ไม่มีนะคะนี่แหละคือสิ่งที่ศัตรูของคุณกลัวนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือจินตนาการมโนเพ้อฝันอะไรทั้งสิ้นนะคะนี่คือสิ่งที่ศัตรูนะคะกลัวมากที่สุดนะคะเพราะว่าหลอกลวงหลอกแม้กระทั่งตัวเองว่าตัวเองเป็น The Empress นะคะหลอกแม้กระทั่งว่าตัวเองเป็นคนดีนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีนั่นมีนี่นะคะ มีนี่มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมาดูซิว่า สิ่งที่เขาจะแบบ เรียกว่า ทำให้ศัตรูของคุณรู้สึกแบบนอนไม่หลับเลยอะนะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยจะเป็นเรื่องอะไรเร็วๆนี้อาจจะถูกเปิดโปงหรือว่าแพร่งพรายก็ได้นะคะ ขอดูหน่อยสิ8ดาบนะเขาไม่กล้าปิดปากพูดเลยอ่ะ เขาไม่อยากจะให้คนอื่นรู้เลยเขาไม่อยากจะให้เพื่อนๆสังคมรู้เลยนะคะมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของ เขาพยายามที่จะประคับประคองนะคะในเรื่องของการเงินในเรื่องของการหมุนเงินนะคะขอความช่วยเหลือแบบลับๆนะคะคือไม่กล้าที่จะบอกคนอื่นอาจจะเหมือนกับว่ามีการที่แบบไปขอความช่วยเหลือจากญาติพ่อแม่พี่น้องหรือว่าไปขอกู้สินเชื่ออะไรบางอย่างนะคะแต่ไม่ได้รับการอนุมัติสิ่งที่เขาอวดอ้างไว้นะคะอาจจะไม่เกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่มีก็ได้ นะนี่คือความลับที่เขากลัวมากที่สุดนะคะคือจริงๆแล้วเราก็ใช้ชีวิตปกตินะคะไม่จำเป็นต้องแบบ จะมีทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะคอยมาอวดอ้างคนอื่นนะคะ มีแค่ไหนก็กินแค่นั้นนะคะ ประมาณนี้คือแบบว่าถ้าเราไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับโซเชียลหรือว่านะคะทำอาชีพเกี่ยวกับการเป็นไลฟ์โค้ชเนี่ยเราไม่ต้องเปิดโปงนะไม่ต้องเปิดเผย ในเรื่องของการเงินหรือว่านะสิ่งที่เราทำนะคะถ้าเราเป็นพนักงานธรรมดาเราใช้ชีวิตธรรมดานะคะเราควรที่จะ ดูแลในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองเลขบัญชีอะไรต่างๆของเราให้ดีนะถ้าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับโซเชียลเพราะว่าการที่แบบโฆษณาผ่านโซเชียลเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ทำงานนะคะเขาเอาไว้ใช้โปรโมทนะเพื่อสร้างความเชื่อถือในการทำงานในการไลฟ์นะในการสอนเทคนิคในการทำมาหากินนะสร้างอาชีพสร้างรายได้แต่ถ้าเราไม่ได้มีในเรื่องของการที่แบบจะไปเป็นไลฟ์โค้ชจะไปสอนเทคนิคการทำมาหากินเนี่ยนะไม่ต้องประกาศบอกว่าเรามีนะเงินเท่าไหร่นะคะ ไม่จำเป็นเนาะก็ต้องปิดบังไว้นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ